ถามอีกถามสัมภาษณ์ปู
ค่ะ
ตีสามครั้ง ก็
อุ้ยค่ะเมืองคองค่ะ
ห่วยห่วยห่วย
โอ้ยขนลุกแง่มเลย
เดี๋ยว
เนี่ยค่ะ
มันนี่มันเล็กตีข้องนี่นี่แหม่
ศรัทธาเพิ่นมาแตาไสเนาะนี่มาถวายของนะ
มันไม่ตีข้องนี่นามันสิโยบนี่มันต้องเอาค้อนนะนี่เอาตีนี่น้ำ
เอาชาวบ้านเพิ่นสิบ่ตื่นบ่คือตีละครั้ง
ของเขามีอยู่เอาอันนี้ซื้อ
ค่ะ
แม่ออกว่ามันหกกระเตือนผ้ากันหาแนวกินมาไว้จะบิณฑบาตอีกจ้ะ ไว้จะใส่บาตรอีกจ้ะ
บอก
ตีข้องที่ว่า
จักเอามาแต่ใส่
<laughs>
อยากให้พ่อร้านสาวผู้อยู่สระบุรีโอ้ย มันขายของอันนั้น
มา
8 ปีอายุ 8 ปี
เอาตีอีกบ่เดี๋ยวนี้
ตีนต้ศรัทธาเพิ่นเอาบุ้
เอาตีเลย โอ
ย
้
จังสี่ดอก
ย
ดังถึงสวรรค์พุ่นละค่ะ
เอา เนี่ย
เอาตีทุกคน
9 ครั้งเลยเหรอปู่
เอาเปลี่ยนกันตีตีซ้อนกัน
สามแล้ว สี่
ให้ผู้นั้นตีน้ำเนี่ย
เอาตี
สี่แล้วเหลืออยู่ห้า
ตี
ค่ะ อุ้ยดีอกดีใจน้ำเพิ่นเนาะค่ะ
พอเว้าปุ๊บลูกพี่สร้างให้เลย
ค่ะ
มันเกินบ่ล่ะพูด
เอาเกินนั่นละดีมันจะได้
เกินมา
บ่เกินเก้าเทีย
หลาย
9บอก
ค่ะ
ไม่ใช่พี่ว่ามันเกินหรือเปล่าแต่เนาะ บอก เอาไปไหนไม่เอาไว้ใส่กับว่าเปลี่ยนหยังหรอก
เอาไว้สักก่อนเอาไว้ลูกพี่เบิ่ง
บ่มีผู้ใดมาลอกดอกที่ไม่ตี
คลองค่ะ
เอกว่าพี่มาเฮ็ดอัน
ข้องนะ
ค่ะ
นี้ให้เนี่ย
ผู้เฮ็ดของก็เฮ็ดงามเนาะ
เอามาเฮ็ดอันนี้ให้แน่เฮ็ดบ่เปลี่ยนแล้วบัดนี้
มีปู่เวสสุวรรณแล้วก็ม
อามาบัดนี้
ี
อันถ่ายวิดีโอแล้วมันนั่นจังใดจังสิ
พญานาคเนาะค่ะเป็นรูปพญานาคไหมค่ะคลอง
จับแบบใดบัดนี้อันนี้ติ
อ่า
เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
นาน
25
วันที่ 25
เสร็จแล้วใช่ไหม
24 25 25
เอาถ่ายเสร็จแล้วนะมันนานแล้ว
24 หรือ25
ฉันถ่ายตั้งแต่นู่นมา
โอ้24เหรอ
24เมื่อวาน 23
โอ้ 24 ค่ะ24
24
อยู่ของเพิ่นว่า24ก็ยังมาเถียงว่า25เนาะเฮาก็ได้
ถวายวันที่24
ค่ะค่ะ
สายวันที่24เอ้าบัดนี้เดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งไปถามปูเพราะว่าปูบอกว่าจุดธูปน่ะ จุดมาเดือนนึงแล้ว แต่ว่าได้เลขตัวเก่านี่ แต่ว่าเป็นเลขธูปนี่เลข นมัสการครับผม
นมัสการค่ะ
เจริญพรโยม
ครับผมเปลี่ยนไดปูมื้อนี้มีผู้มาดูดวงบ่ตั้งแต่เช้ามานี่
เราไม่นี่มีแต่ทางไล่โยม
มีแต่ข้างล่างมาติดต่อมา
ว่าอากาศมันเย็น
ครับผม
ไม่ผู้ใดมาแล้วอากาศเย็นบอกว่าต้องมาบ่ต้องมาลำบาก บอกเขาเบิ่งอยู่ทางไล่ก็ได้แล้วบ่ต้องไป
โอ้ครับผม
อากาศมันเย็นถ้าอยู่ไกลก็เบิ่งทางไล่เอาบ่ต้องมาเสียรถเสียค่าน้ำมันมาขับรถมาลำบาก
บ่ลังเทื่อเพิ่นก็อยากมาเห็นหม่องเฮาอยู่นี่ล่ะอยากมาเฮ็ดมาสร้างซอยนี่
อืม อืม ก็สิปี
ผู้ใจบุญสุนทานหลายแต่ที่ซุมื้อนี่
แมน
ว่าจะลงคลิปไปนี่โอ้ยมีแต่ผู้สนใจแต่ว่ามีข้อแม้ว่าให้ถือเลขก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
เมื่อวานเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นอยู่บ้านไร่
บ่
เพิ่นบอกหลวงปู่ หนูขอเฮ็ดหนทางนำแหน่
โอ
มันก็ขออันเฮ็ดไอ้ฐานพระพุทธรูปนำแหน่
้ โอ้สาธุ
เพิ่นให้มา1,000
เอาได้ปูหลายสอบแล้วตัวนี้ปู
เพิ่นให้มา1,000เมื่อวานเนี่ยนั่นมีผู้เดียวเลยผู้อยู่ทั้งพุ่น บ่เพิ่นอยู่บ่อไร่เด้อรอใบจังหวัดใดล่ะโยม
เอา ครับผม อันนี้ก็
อยู่บ่อไร่
ปู บ่อไร่เฝ้าไร่หรือบ่อไร่
บ่อไร่
โอ้ยผมบ่จักแล้วบ่อไร่
จันทบุรี
จันทบุรีตราดนั่นแหละเมือง
โอ้บ่ ครับผม
เพชรเมืองพลอย
เอากาอนุโมทนาสาธุน้ำเพิ่นสันตัวน้ำปูเนาะ
บ่อไร่ กโมทนาก็เลยให้
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ศีลให้พรเพิ่นเมื่อวานนี่
ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่จันทร์
ครับผม
น่าจะอยู่จันทน์นะน่าจะอยู่เมืองจันทน์นั่นน่ะเมืองเพชรเมืองพลอย
บัดนี้เห็นปูเว้าเป็นยังบ่ชัดเจนปานใดคือว่าจุดธูปจักมือก็ได้เป็นเลขเดียวกันคือว่าจุดมาเบิดเดือนพุ่นคือจังได
โอ้ บ่คุณโยมอันนั้นเรือมันก็สินั่นเกินไปก็คือจดมาคือบ่คิดว่ามันสิเป็นเลขตัวเก่า
บ่ เป็นเลขตัวเดียวกันเลยบ่ปู
เลขตัวเดียวกันเลย
จุดจักมือแล้วปูนี่หมายถึงธูปเสียงไทายเนาะปูเนาะ
ธูปเสียงทาย
ผู้ที่เขามาจุดเอาเลขน่ะมันบ่
คือจังไอ้ได้มาคือ573ล่ะ แต่เพิ่นบอกมาครั้ง้สุดท้ายเพิ่นมาจาก7เป็นจาก3เป็น8นั่นล่ะ
โอ จาก3เป็น8
บัดนี้เพิ่นก็ให้มาอีกเลยโยม ให้มันตัวนี้มันนี่คือบ่ล่ะ
บ่เลขจุดธูปนี่แหมปูผม
เลขจุดธูปนั่นล่ะ
เพราะว่าเลขจุดธูปปูนี่มันเข้าเล่า3ตัวตรงนี่ ก็สิวางซั่นน่ะแต่ว่าผมมาตามอีก
292เนี่ยได้เข้าลาวโยม
โอ้เมื่อนั้นจุด292เข้าเล่า
จุด มันก็ออกมานั่น
โอ้
292
แล้ววันนี้มาจุด2-3มื้อตรงกันเป็นเลขอะไรบัดนี้ปู
348โยม
348ตรงกัน2มื้อ
ตรงกัน2 มื้อ
2มื้อติดบ่ปู
2 3มื้อแล้วมั้งรวม3มื้อแล้วมื้อที่3อาตมามาสวดมนต์มื้อเช้านี่ก็เลยขอบอกว่ามื้อนี้เพิ่นสิมา
บ่
ถวายระฆัง
โอ้สิมาถวายระฆัง
เพิ่นมาขอ ถวายของ
ครับผม
ขอบารมีปู่โสธรเด้อผู้อยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
กระจุดก็ได้ตัวเก่าอาตมาก็ยังงง
ในตัวเก่า เอามื้อนี้วันหยังล่ะให้นี่
แต่ว่าใจอาตมาเพิ่นบ่มัก
เนี่ย
อาตมาเพิ่นมัก748ในใจน่ะ
เป็น
แต่ว่าเพิ่นมาเนี่ย
หยังคือเปลี่ยนทางสั้นปู
จังว่า เพราะว่าสิว่ามัก7อาตมาไปเห็นอยู่ต้นไม้ เห็นอยู่ต้นแค่
ครับผม
ก็ว่าเห็นต้นนั้น
โอ
48นี่เห็นแท้แน่นอนแหละแต่เฮาเดี๋ยวเบิ่ง
้ ส่วนตัวปูมัก748เลขทูปเป็นอีหยังก่อน
348โยม
348แต่ว่างวดที่มันออก3ตัวออกเล่า3ตัวนี่คือ
292
292มื้อนั่นเนาะปูเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกระถางธูปว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อย เดี๋ยวมาสอบถามปูสังก่อนบัดนี้ จุดปูจุดไว้ตั้งแต่มื้อใดบัดนี้
อันนี้จุดมื้อเช้า
จุดมื้อเช้า ก่อนหน้านั้นจุดมื้อใดที่มันมาตรงกัน
สองมื้อมาก่อน
2มื้อก่อนอ๋อก็แปลว่าปูบ่ได้จุดซุมื้อ
บ่ได้จุดคู่มื้อ
โอ้
ต้องคิดว่าอาตมาแนวเป็นโหราศาสตร์เนาะสิเบิ่งฤกษ์ยามสิไปเปิดไปหยังยามสิไปจุดหยังบ่มันคิดว่าสิไปจุดโลด
โอ้ต้องมีเลิกมีใช่พร้อม
เลยว่านะ อาตมาก็เลยเบิ่งฤกษ์แล้วเมื่อเพิ่นสิมาถวายของ
ครับผม
อาตมาก็เลยเบิ่งกันนะเพิ่นสิเสี่ยงโชคเพิ่นสิได้ตัวใดว่าซั่น
ครับผม
บังเอิญมันเพิ่นตัวนี้ เป็นเลขตัวเดียวกันนะโยม
ครับผม FC เพิ่นก็โทรมาหลายอยู่ดอกบอกว่าเดี๋ยวปีใหม่สิขึ้นไปหาปู่อยู่พอดีปีใหม่หยุดหามื้อ สิขึ้นไปหาปู่สิขึ้นไปดูดวงน้ำปู่อยู่ปู่อยู่หม่องใดโทรถามสถานที่มาหลายอยู่ปู่ ผมก็เลยบอกว่า สถานที่นี่ก็คือ มันยังบ่เป็นวัดเป็นว่าเนาะยังบ่นั่นเนาะเป็นก่อตั้งใหม่ตอนนี้ก็เป็นสถานธรรมอยู่
สถานปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
อันสิมาก็มาได้ วันต่อมันมาก็มาได้เดินทางผู้ที่มาปีใหม่ก็แวะเวียนมา ดูดวงเนาะ
มาร่วมกันสร้างโยม
ครับมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำได้
เพราะว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมสมานรวมใจ
ครับผม
เราสมัครสมานสามัคคีรวมใจกันมาเป็นหนึ่งเดียวว่าซั่นอาตมาคิดว่านะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นมาก็บ่ได้ชวนเพิ่นผู้เพิ่นมาสร้างถนนเพิ่นก็เว้าเอาโลดเด้ล่ะ ปู่ผมจะไม่เฮ็ดถนนแสดงว่าเพิ่นสมานร่วมใจกันตัวนี่ว่าเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้ว่าโยมมีรถแมคโครบ่สิมาขอไอ้ให้โยมเฮ็ดทางให้แหน่นะบ่แม่นเลยเพิ่นออกปากเลยสิมาเฮ็ดซื่อๆอาตมายังว่าเพิ่นเว้าเล่น
ครับ
โอ้ยเว้าเล่นละมั้งก็คิดอยู่ในใจแต่ว่าเพิ่นบอกตามพญานาคผู้พญานาคเพิ่นบอกเลยโยมว่าจะมีคนใจบุญสุนทานจะมี
ครับผม
ญาติธรรมทั้งหลายที่มีกุศลจิตมาว่าซั่นสิมาเฮ็ดก็เป็นคือจังความเพิ่นเว้ามาแต่เริ่มแรก
ก็คอยเอาหมอเอแม่มาอยู่เนาะปู่เนาะ
คอยว่ามาก็ มาแบบบ่มีปีไม่คุยแต่บ้านเฮาก็มาแบบมหาโจร
แม่น แม่นอยู่
เพิ่นตั้งใจมาเบิ่งดวง
ครับผม
รถเพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจมาเจิมรถเด้เพิ่นตั้งใจมาเบิ่งดวงเห็นแล้วเจิ
ครับผม โอ้ปูเจิมรถพร้อมบ่ โอ
มรถให้เพิ่นพร้อม
้ครับผม
อีหยังก็บ่มีมาแล้วมีแต่ตัวก็หัวใจผู้ชายคนนี้
ครับ
มาล้วนๆเว้าล้วนๆเว้าแล้วก็ไปเฉยๆ
แต่เมียก็บ่มี
เมียก็บ่มีหนุ่มตั้งแท่ง
มีแต่เขาหลอก
ให้มันคักเนาะ
นะสาวใดสนใจเชิญนะโยม
อ้าวปูก็ได้
ใครให้หรอ
เฮ้ย
เพราะว่าสุภาพบุรุษใจงามไง
ไอ้ว่าปู่ก็เปลี่ยนแม่ซื้อคือกันบัดนี้
บ่แม่นได้สุภาพบุรุษใจงามใจจิตใจเพิ่นดีนะ
แม่นแม่นแม่นก็สิเว้าไปแล้วก็
บ่แม่นย่องเพิ่นเด้
คนจิตใจดีนี่หายากเนาะปู่เนาะ
เพิ่นถ้าเพิ่นออกจากสถานปฏิบัติธรรมอาตมาแล้วบ่เคยเข้าจักเที่ยมาเข้าเที่ยเดียวยามนอน
ครับ
งืดบ่เฮ็ดหนทางนี่
ครับ
บ่เข้ามากินข้าวกินน้ำเด้ ถ้าอยากให้กินต้องไปส่งอยู่ทั้งรถพุ่น
<laughs>
บ่มีข้าวบ่เข้ามาปั๊บอาบน้ำนอน
คนตั้งใจเฮ็ดงานเป็นซั่นล่ะ
อาตมางืดอยู่ดิอยู่หมดมื้อนี่บ่โยมบ่มี
ครับ
<laughs> บ่มีข้าว
ผู้เดียวอีกต่างหากเนาะ
ครับผม
เฮ็ดผู้เดียวอีกต่างหากนะเฮ็ดอมๆอยู่โอ้
เฮ็ดผู้เดียว
ผู้ซอยกับติดภารกิจ
ยสร้างเป็น โยมเราเบิ่งดูนะ
ครับเอ้า
จิตใจคนน่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็
อืม
มาโดยใจละมาทั้งทีมงานเพิ่นมา4คน
อืมอืม อืม
ก็มีคุณแม่แล้วก็มีหมู่เพิ่นมาอีก3คนทั้งเบิดเนาะ
อืม
ก็ถือว่า
ถือว่าใช้ได้นั่นล่ะ
หลอกให้มา
เพิ่
ทั้ง
ถวาย
นใจบุญใจกุศล
ผู้เพิ่นว่างเพิ่นก็มาผู้เพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็บ่ได้มาดอกโยม
อันนั้นซื่อๆดอก
เอ้าบัดนี้
ไปดูดวงมาสิ
มันบ่จบซ้ำนี้เด้บัดนี้ปู
ไป
ว่า
ชีวิตเรา
งวดที่แล้วนี่เนาะ
เพิ่นว่าสิพามาเพิ่นจะพามาอีหลี
งวดที่แล้วเนี่ยภูมิเพิ่นมาฮ้องบอกปูเนาะ375บ่ปูขึ้นมาเนี่ย
573
573
แต่ว่ามื้อสุดท้ายมาบอกว่าไอ้ตัว3มาเปลี่ยนเป็น8เด้อ
ครับผม ตัว3เปลี่ยนเป็น8
ให้เป็น85กับ75แค่นั้นแหละเล่นสองหางนี่
แต่ ครับผมแต่ว่าบัดนี้งวดบางนึงนี่มันเข้า75เนาะปูเนาะให้ว่าผู้ไปตัดซื้อนี่ถือทั้งบนทั้งล่าง
ทั้ง 75 ทั้ง 85ล่ะ ถือหมด
ครับผมแต่ว่าบัดนี้ งวดนี้เนี่ยปูก็ว่ามาห้องแล้วมาบอกอีกแล้ว
ก็ มาบอกค่อยว่ามื้อใหม่โยมเพราะว่ามื้อนี้เอาเลข
ว่า
ธูปไปเถอะก่อนเอาเลขเสียงท้ายไปเถอะก่อนเสียงบารมีเพิ่น
โอ้ แต่ว่าได้แล้วแต่ว่ามื้อนี้ยังบ่บอก
เสียง แต่ว่าเสียงบารมี เพิ่นให้เพิ่นตอกย้ำเฮาอีกครั้งนึงเพราะอีกหลายมื้อแล้ว
เนี่ยคือสิให้ลงมาดูแต่เนาะบัดนี้เนาะ
โยมก็จะได้มาดูๆนะ
ครับ
คือบ่บอกมื้อนี้รถปู่
ก็บอกบ่ได้ที่โยม
เอ้า
เขาบอกว่าให้ปิดวาจาก่อนอาตมาเว้าแต่คำนี้
ยังบ่ได้เลิกดิเพราะว่าปู่เป็นโหราศาสตร์ต้องหาเลขเลิกมาบอกเลข
ให้ปิดวาจาก่อน ปิดวาจา ให้ปิดวาจาก่อนโยมเขาบอกว่าให้ปิดวาจา
อ๋อ
ผู้เพิ่นมาก็บอกเพิ่นบ่ได้เพิ่นบอกให้ปิดวาจาเขาต้องรักษาคำเว้าตัวโยม
อ่ะโอเคครับผมเมื่อใดฮะนี่เพิ่นบอกว่าสิบอกเมื่อใดบ่ครับปู่ครับ
เมื่อคืนเพิ่นมาบอก ตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งกว่าๆสิครึ่ง
ครับผม
อาตมาย่างมาหา39แล้วก็หยุดนิ่ง
ในฝันบ่ปู่
บ่ในฝันในชีวิตจริงเลยหังบ่มีหยัง
ในจริงเลยนี่ โอ
เปิด้ออกมาแล้วก็บ่มีหยัง
โอ้เพิ่นย่างมาหานี่รู้มีความรู้สึกว่าเพิ่นกำลังย่างมาหา
ย่างมา39พร้อมย่างมา39แล้วก็หยุด
บ่ มาจอดเลย
มีบ่ล่ะโยม อาตมาก็
93ตัวนี่ปู่
เอาจักแล้วอาตมาก็ย่านแต่อย่างเดียวว่ามาลักเอาของบ่ว่า
บ่
<laughs> คิดไปนะ คือบ่ขยับแท้ว่า93ขา93เที่ยแม่โยมเงืดบ่
93เทีย
93กับ 1 2 3
ฟังดีๆเด้อนี่ล่ะคือปัญหานะพี่น้องฟังดีๆ93เทียเด้อครับผม93ครั้ง93ปูปิดว่าจ่าปูบ่บอกเพราะว่าปูถือเลิกโหราศาสตร์ ยังบ่บอกแต่ว่าอย่าลืมว่า93เทียเด้ครับผม
ก็เลยว่าอาตมาได้ยินว่าเป็น ได้ยินเขาย่างมาหาอาตมานี่3 เที่ย
ครับ
ย่าง3ก้าวแล้วเขาก็หยุด
อืม
อาตมาก็เลยเปิดออกมาเบิ่งเอามันหยังเนาะ
อืม
ย่านอย่างเดียวย่านระฆังหายมันสร้างหลายๆกิโลนะ
โอ้ยหิมะยกอันนี้มันจะมันหนัก
มันระฆังมันหายย่านระฆังหายบ่มันย่านอย่างอื่นของเพิ่นบริจาคมานะ
โจมสองบ่อยากติ่งเนาะละครั้งยังสิมายกเอาอยู่อันนี้
แต่ว่างวดที่แล้วปู่เพิ่นก็เว้าเด้เพิ่นว่ามาฮ้องบอกอีหลีเด้
จากแล้ว
งวด
บอกแล้วบัดนี้มาเที่ยวที่สองอย่างนี้มาบอกว่าตัวนั่นตัวสามให้เป็นแปดเด้อเอ้าก็ว่ามันสิออกอิหยังก็378บ่
อืม
คิดว่าในใจ
578สันดอก
อืม
ฮะ
578โยม
578นั่นล่ะเพิ่นว่าเอาสามเป็นแปด578ว่าซั่น
มันก็85กับ 57
โอ้ที่ไหนได้เพิ่นก็
เอา
มาบอกจั่งซี้เนาะ
เทิงล่างเทิงเทิง
อะ งวดนี้ก็ถ่าเลขภูมิน้ำปูคือเก่าเอามื้อนี้ก็มาบ่เสียเที่ยวก็คือได้เลขธูปล่ะเพราะว่ามันก็เป็นความบังเอิญอยู่ที่ว่าจุด มันสามมื้อแล้วมันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกระถางธูปว่าเป็นเลขตัว
อืม
พอจุดมื้อเช้าเลยบอกเพิ่นก็ได้ว่าอาตมาสวดมนต์มื้อเช้านี้
ใด ครับ
ขอบ่คิดพ้อว่าโยมเพิ่นสิมาก็เลยตั้งอธิษฐานจิต
ครับ
ว่าจะขอจุดอีกเด้อเพิ่นมาเพิ่นสิได้เห็นเพิ่นสิเอาไปเสี่ยงก็เลยได้เอ้าก็ยังได้ตกเก่า
ครับผม ครับ
ตกเก่าอาตมาก็ถ่ายรูปไว้อยู่แต่ตกเก่ามันออกดำหมด
อืม ตัวเก่าออกสีดำ
ออกคือหมายความว่ามันชัดเจนอยู่แต่ว่าธูปมันสิเป็นสีดำอันนี้ขาวพองไปหมดเลย
โอ้ขาวพองเป็นย่องใหญ่
เป็นตัวเลขโดยตรงเลย
ครับผม บาดนี้
ตัวก้อนก็เป็นตัวเลขโดยตรง
มาตั้งข้อสังเกตที่บัดนี้ปู่ มาตั้งข้อสังเกตว่าเที่ยวก้อนน่ะปู่จุดแล้วน่ะมันออกเล่าวสามตัวตรง เที่ยวนี้สิเป็นเล่าวอีกบ่ปู่หรือจังได
จังว่าโยม ก็บ่ฮู้
ก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาบ่
แล้ว แล้วแต่บุญบารมีบัดนี้อาตมาเลยไปเปิดภูมิไว้สองหม่อง
ครับผม
ก็เหลียวเห็นอยู่นี่
ปู่เห็นเลขบ่บัดนี้
ต้นแค่เห็นเอาเป็นว่าบ่ทันได้บอกก็แล้วกันอันนี้
เนี่ย
เนี่ย
เนาะ
โอ้ย
เพราะว่าเห็นญาติโยมเพิ่นก็สิเห็นอยากให้เพิ่นเห็นคุณโยมถ่ายรูปไปส่งไปเพิ่นเบิ่งแหน่
นี่ บ่ โอ้เดี๋ยวมือรุ่น
บอกว่าหลวงพ่อเพิ่นเปิดได้มื้อนี้
จ้า
ว่าเรียบร้อยเพิ่นเปิดภูมิให้แล้วเพิ่นเปิดให้เทพเทวดาปกปักรักษาอยู่หม่องนี้ละว่าซั่น
ครับ โอ้ มือรุ่น
โอ้ย
เปิดทางไว้แล้วเมื่อเช้านี้
ครับผม
อืม
วันนี้ก็สิพาไปเบิ่ง
อืม
เลขธูปอยู่กระถางธูปพี่น้องเด้
อืม
อนำมาครับผมตามมาตามมา ตามนี้ก็สิ
คืองามแต่ตัวเลข
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ญาณในการรับชม
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ชอบกระจัดกัดกระพานถึงพิจว่ากันครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
3 4 8
348ค่ะ ปู่เพิ่นจุดธูปได้เลขตัวเดียวกัน3มือเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เลขธูปปู่เนาะ มันก็เป็น เรื่อง เดียเสียอยู่ดีเนาะจุด3มือได้เลขตัวเดียวกันเนาะค่ะ
อย่าลืมไอ้ตัวน้อยซื้อยาถามยายนะถามยาย
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ อำลาพาจากเนาะค่ะ
แม่นบ่ยาย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้กิน